สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมต้นปาล์มเองครับ หรือชื่อจริงก็คือนาย Sedthavuth Chattra นะครับ เอาล่ะวันนี้ต้นปาล์มจะมาพูดถึงเรื่องของการขยายอิทธิพลของประเทศในยุโรปไปยันทวีปอเมริกา ทวีปเอเชีย และทวีปแอฟริกาครับ จะเป็นไงนั้นมาดูกันเลยครับ การขยายอิทธิพลของประเทศยุโรปของประเทศในยุโรปไปยันทวีปอเมริกา อเมริเชีย และทวีปแอฟริกาครับ การขยายอิทธิพลของประเทศในยุโรปไปยังทวีปอเมริกาครับ ด้านการเมืองการปกครองหลังจากที่ประกาศอิสรภาพของจากอังกฤษอเมริกาได้นำสู่รัฐธรรมนูญแห่งสมาพันธ์มาปรับปรุงแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เรียกว่ารัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกา รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อเขียนส่วนใหญ่ถูกเขียนโดยอเล็กซานเดอร์ แฮมิลตัน เจมส์ เมดิสัน และจอห์น เจครับ โดยแนวคิดหลักนั้นได้มาจากหนังสือ Spirit of Law ของมองเดซีเกียร์เป็นนักเขียนชาวฝรั่งเศสนั่นเองครับ รัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกานี้แบ่งอำนาจออกเป็น 3 ฝ่าย นิติบัญญัติ ตุลาการ และบริหาร โดยให้ทั้ง 3 ฝ่ายนั้นคานอำนาจซึ่งกันและกันครับ ด้านเศรษฐกิจนั้นซึ่งทำให้สิ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมของอเมริกาและอังกฤษได้คือการคิดค้นสิ่งใหม่ๆของชาวอเมริกันได้แก่ เรือกลไฟโดยโรเบิร์ต ฟูลตัน โทรศัพท์ หลอดไฟ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า รถยนต์ รถไอน้ำของจอร์จ สตีฟัน ที่สามารถใช้ได้อย่างสะดวก โดยรัฐสหรัฐอเมริกายังได้มีการก่อสร้างรถไฟสายสำคัญขึ้นก็คือสายข้ามทวีปเชื่อมสัมพันธ์ตะวันออกและภาคตะวันตก โดยบริษัทยูเนียนแปซิฟิกนั้นและบริษัทเซ็นทรัลแปซิฟิกนั่นเอง โดยสร้างรถไฟมาบรรจบกัน ในที่เมืองพอนโทรีมลรัฐยูทาห์นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังค้นพบแร่เหล็กที่เทือกเขามาซาบิมลรัฐมินเนโซตาและมลรัฐมิชิกัน โดยเป็นแหล่งผลิตแร่เหล็กที่สำคัญของชาวอเมริกาเหนือครับ ด้านสังคม เนื่องจากปฏิวัติอุตสาหกรรมในชุมชนมีขยายตัวอย่างมากหลาย โดยชาวชนบทนั้นและชาวต่างประเทศได้อพยพเข้ามาสู่เมืองใหญ่เป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดปัญหากับที่อยู่อาศัย เช่น ในชิคาโกหรือนิวยอร์กที่ทำให้ต้องสร้างตึกสูงๆ หรือที่เรียกว่าตึกระฟ้า เช่นตึก Empire State นั่นเองครับ ด้านการศึกษา ผลจากการอพยพนั้นทำให้ชาวยุโรปจำนวนมากก็ได้มีการวางรากฐานการศึกษาในสหรัฐอเมริกาด้วยโดยก่อตั้งโรงเรียน และมหาวิทยาลัยทุกรัฐ มหาลัยที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกาได้แก่ มหาลัยฮาร์วาร์ดและก็มหาวิทยาลัยเยลครับ ด้านศิลปกรรมนั้น 1 จิตรกรรมนั้นจิตรกรรมสมัยใหม่นี้คริสตศตวรรษที่ 19 ส่วนมากจะได้อิทธิพลมาจากฝรั่งเศสโดยลัทธิ ที่แผ่เข้ามา Impressionism มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับชนชั้นกลางและวิวทิวทัศน์ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ 20 นั้นศิลปะ Expression ได้รับเข้านิยมโดยกลุ่มของ ศิลปินของชาติอื่นๆ สร้างสรรค์โดยใช้อิสระและการใช้รูปทรงโดยแรงบันดาลใจของชาวอเมริกันนั่นเอง ด้านศิลปกรรม วัสดุในการก่อสร้างที่สำคัญในยุคนี้คือ เหล็กประกอบด้วยความสามารถของวิศวกรรมทำให้เกิดสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่และสูงแข็งแรงมากหลายนั่นเองครับ แล้วก็การขยายต่อมาการ ขยายอิทธิพลของประเทศในยุโรปไปยังทวีปเอเชียครับ ด้านการเมืองการปกครองนั้นทำให้ประเทศจีนทำสนธิสัญญาหนานจิงในคริสต์ศักราช2เอ้ยคริสต์ศักราช1842 เนื่องจากจีนนั้นแพ้สงครามฝิ่นตามสนธิสัญญาของจีนนั้นจะต้องยกเกาะไปต้องยกเกาะฮ่องกงให้แก่อังกฤษ โดย เปิดเมืองท่าทั้งหมด 5 แห่งด้วยกัน คือ เพื่อต้องรับพ่อค้าต่างชาติทำให้การค้าริมฝั่งทะเลนั้นตลอดจนค้าขายในประเทศยุโรปถูกพ่อค้าต่างชาตินั้นเข้า คุมนั่นเองครับ ขอโทษที่พูดผิด นี่คือสนธิสัญญาหนานจิงนะครับ ต่อไปด้านเศรษฐกิจนะครับ เป้าหมายสำคัญของจากนิยมตะวันตกที่อยู่การเปลี่ยนแปลงให้เอเชีย กลายเป็นแหล่งป้อนวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมของตะวันตก และเป็นตลาดระบายสินค้าอุตสาหกรรม วิถีชีวิตของชาวนานั้นและคนชั้นล่างส่วนใหญ่เริ่มถูกครอบงำโดย เศรษฐกิจที่มุ่งผลิตมากหลาย และหารายได้เพื่อผลิตสินค้าอุปโภคและบริโภค เช่น ประเทศอินเดียและประเทศญี่ปุ่น ประเทศอินเดียในฐานะอาณานิคมของอังกฤษนั้น ได้เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมที่สำคัญได้แก่การทอผ้ากระสอบและอะไรต่างๆ นานาทำให้สินค้านั้น เก่าแก่ของอินเดียนั้นถูกทำลายลง ประเทศญี่ปุ่นก็ถูกวางรากฐานให้กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมหนัก เช่น อุตสาหกรรมเหล็ก หรืออุตสาหกรรมเครื่องอุปโภคบริโภค โดยรัฐบาลได้สร้างถนนและทางรถไฟเพื่อความสะดวกในการขนส่งนั่นเองครับ ด้านสังคมนะครับ การขยายตัวของสังคมเมืองซึ่งทั้งศูนย์ราชการและศูนย์กลางการค้าทำให้สังคมชนบทเริ่มเสื่อมทรามลง ในขณะที่โอกาสทางเศรษฐกิจที่ดีกว่ากระจุกรวมอยู่เป็นเมืองใหญ่ทำให้ผู้คนเข้าเมืองในอัตราสูงเช่นจาการ์ตา บอมเบย์ ย่างกุ้ง สิงคโปร์ ทั้งยังทำให้ชีวิตในดั้งเดิมของชาวพื้นเมืองนั้นเปลี่ยนแปลงไป โดยมีการเปลี่ยนแปลงชาวตะวันตกมากขึ้น เช่น การแต่งกาย ค่านิยม และการเติบโตของประชากร ตัวอย่างของสังคมที่เปลี่ยนไปได้แก่ สังคมอินเดีย สังคมญี่ปุ่น ภาษาในอินเดีย และก็คริสตศาสนานิกายในโรมันด้วยครับ แล้วก็ที่เหลือเราลองไปอ่านเองดูนะครับ ก็พอได้เด้อ ต่อไปด้านศิลปกรรมนั้นมี 3 แบบก็คือสถาปัตยกรรม วรรณกรรม และจิตรกรรม สถาปัตยกรรมนั้นเมืองโตเกียวนั้นมีการสร้างสถาปนิกประเทศอังกฤษเข้ามาอำนวยการสร้างถนน และมีการสร้างตึกรูปในยุโรปนั่นเอง วรรณกรรมมีการใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนในวรรณกรรมเนื่องจากภาษาพูดนั้นเข้าใจง่าย วรรณกรรมนั้นที่เป็นที่แพร่หลายทำให้หมู่ผู้อ่านนั้นอย่าอ่านอย่างกว้างขวาง มีภาพวาดในยุโรป เช่น ภาพวาดของครัวอินโคง จิตรกรเอกในรัชกาลที่ 4 ที่เน้นภาพวาดแบบ 3 มิติครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ การขยายอิทธิพลของประเทศในยุโรปไปยังประเทศแอฟริกา ทวีปแอฟริกานะครับ อธิบายก่อน ยุคอาณานิคมของแอฟริกามันจะสั้นมาก ดินแดนเกือบทุกแห่งถูกปกครองด้วยไม่เกิน 60 ปี แต่อิทธิพลที่อเมริกาที่ได้รับมาจากชาติตะวันตกนั้นก็กลายเป็นรากฐานของสังคม ในปัจจุบันชาติตะวันตกมีอำนาจเข้ามาปกครองพื้นเมืองโดยใช้วิธีปกครองแบบอาณานิคม ให้การปกครองในจารีตในดินแดนต่างๆของโลกเปลี่ยนไป โดยในยุโรปจัดแบ่งเขตแดนแอฟริกาใหม่ตามใจพอของตนเอง ทำให้เกิดปัญหาเอกภาพในแอฟริกาหลังจากที่โดนได้รับอิสรภาพของยุโรปจนกระทั่งคริสตศตวรรษที่ 19 จึงยกเลิกทาสแล้วก็ส่งออกพืชไร่เช่น น้ำมันปาล์มและกาแฟครับ ด้านเศรษฐกิจนั้นสำหรับสินค้านำเข้าโดยทำให้ต้องจำหน่ายในแอฟริกาตะวันตก เช่น สินค้าจากยุโรป สินค้าเสื้อผ้า ปืน และอุปกรณ์ทำประเทศทำด้วยโลหะ ซึ่งสินค้านี้กลายเป็นอุปสรรคไม่ให้คนพื้นเมืองนั้นผลิตเองครับ ด้านสังคมนะครับ แม้ว่าชาวแอฟริกันส่วนใหญ่คงจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ทำไร่ไถนาโดยวิธีตามประเพณีที่เดิม และดำเนินที่ด้วยแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยจากวีรบุรุษ จากบรรพบุรุษ โดย รวมทั้งความเชื่อและเวทมนตราถาและวิญญาณต่างๆ ชาวตะวันตกก็ได้ปลูกฝังให้ความคิดเหล่าอเมริกัน เช่นการสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล ออกหนังสือพิมพ์ กระจายวิทยุ การก้าวหน้า มีวัคซีนป้องกันโรค เป็นต้น คริสตศาสนาและศาสนาอิสลามเผยแพร่เข้ามาในทวีปแอฟริกา ความสำคัญของประจำเผ่าต่างๆน้อยลง แอฟริกาถ่ายทอดภาษาจากเจ้าของอาณานิคม ไปใช้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตาม ชาวแอฟริกันนั้นยังคงรักษาวัฒนธรรมของดั้งเดิมเอาไว้มากนั่นเองครับ เช่นการนับถือภูตผีปีศาจเป็นต้นครับ และด้านศิลปะและวัฒนธรรม ศิลปินของอเมริกันแอฟริกาจำนวนมากได้รับการศึกษางานศิลปะขั้นสูงจากตะวันตก ศิลปินบางคนถูกปฏิเสธศิลปะในเรื่องของศาสนาเดิมของตน หันมาสนใจศิลปะในคริสตศาสนาแทน แต่เนื่องในศิลปินรุ่นใหม่นั้นมีความเชี่ยวชาญทางด้านศิลปะมากขึ้น ตามรูปแบบของตะวันตกดีแล้ว ก็มาหันกลับสนใจงานศิลปะในอดีตของแอฟริกาด้วยทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างศิลปะของตะวันตก และศิลปะของแอฟริกา เช่น วัฒนธรรมดนตรีที่นำวัฒนธรรมแอฟริกาผสมกับวัฒนธรรมและตะวันตกจนทำให้เกิดดนตรีท่วงทำนองบลู และแจ๊สนั่นเองครับ บราซิลเป็นประเทศที่กล่าวถึงการผสมผสานของวัฒนธรรมแอฟริกันกับแบบตะวันตก ซึ่งเราจะเห็นได้จากบรรยากาศ ร้านกาแฟแบบเป็นกันเอง และการเต้นรำสบายๆครับ เอาละครับ ก็จบแล้วนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการอธิบายเกี่ยวกับ การขยายอิทธิพลจากยุโรปไปสู่ทวีป อเมริกา เอเชีย และแอฟริกาครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ